เข้าเป็นงวดแรกของปีตัวเจาะ79เข้าแล้วนะคะถือว่าเราเริ่มต้นในการนับหนึ่ง ในงวดที่เกิดความปังขึ้นมานะคะเราเริ่มนับหนึ่งกันใหม่นะคะเดี๋ยวงวดที่2ของปีก็คืองวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์นี้เดี๋ยวตัวเลขอะไรเดี๋ยวจะฟันให้นะคะจริงๆคือฟันไปละเขียนไว้ในกระดานเป็นที่เรียบร้อยแต่เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามากันเดี๋ยวดูกันทีเดียว นะคะเอาตัวเลขไปทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจที่ติดตามกันจริงไม่ว่าจะเป็นกลุ่มมิจฉาชีพที่แอบแฝงเข้ามาติดตามแล้วดูดคลิปอาจารย์ไอติมไปในแพลตฟอร์มช่องทางอื่นๆเพื่อ อะไรต่างๆของคุณเนี่ยนะคะมันก็จะมาพร้อมกันในไลฟ์สดนี้ นะคะ สำหรับใครที่ดูไม่ทันก็กลับมาดูย้อนหลังนะคะพี่รัตติยาสวัสดีด้วยนะคะใครมาเมนใต้คอมเมนต์ ฉันจะถามนะสู่ <laughs> ทุกคนเข้าใจไหมทุกคนค่ะเอาเป็นว่าเราเข้าใจ พร้อมกันนะคะเราเป็นว่า เราเข้าใจไปด้วยกันนะคะว่า ลิงก์ที่มาตอบคอมเมนต์เราเนี่ยจะเป็นลิงก์ในส่วนของมิจฉาชีพทั้งหมดเลยนะคะเราอย่าไปหลงเชื่อนะ คะอันนี้คือด้วยความเป็นห่วงจริงๆเพราะว่ามันนอกเหนือจากการ control นอกเหนือจากการที่เราจะควบคุมได้แล้วนะคะเพราะว่ามิจฉาชีพมันหากินแล้วแบบไปกระจายทุกแพลตฟอร์มทุกช่องทางเลยซึ่งด้วยกำลังของอาจารย์ไอติมเองอาจจะไม่ได้แบบสามารถที่จะไปตามเช็คบิลพวกนี้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ มันแพร่หลายแพร่กระจายจริงๆเพราะฉะนั้นก็คือเราจะต้องเป็นตนที่พึ่ง ตนต้องเป็นที่พึ่งแห่งตนนะคะทุกคนค่ะนะคะ โอเค เริ่มนะทุกคนค่ะงวดนี้อาจารย์ไอติมชอบ ตื่นเต้นจังเลยอ่ะนะคะ เข้าไม่เข้าอย่าว่ากันเลขทุกงวดมันมีเข้ามีหลุดนะคะงวดไหนเข้าแล้วดีใจด้วย นะคะงวดไหนที่เข้าแล้วไปตรงกับเลขอั้น จ่ายครึ่งหนึ่ง ก็ขอแสดงความดีใจครึ่งหนึ่งขอแสดงความเสียใจครึ่งหนึ่ง นะคะอย่างเช่นงวดเมื่อวานที่เข้า79ก็คือเลขอั้น ทุกคนก็จะพิมพ์ว่าอั้นค่ะอั้นค่ะ คอมเมนต์มาอั้นค่ะ79อั้นค่ะทุกคนค่ะเนี่ย79อั้นค่ะอาจารย์ไอติม79อั้นค่ะนะฮะ แต่ถ้ามันไม่อั้นก็แสดงว่ามันไม่เข้าไงนึกออกไหมฮะแต่ก็ถือว่าเราก็ประสบความสำเร็จกันไปส่วนหน้าที่ของเลขอั้นปล่อยให้มันเป็นหน้าที่ของเจ้ามือนะคะส่วนเลขเข้าหรือไม่เข้าปล่อยให้เป็นหน้าที่ของอาจารย์ไอติมโอเคไหมทุกคนนะคะอันนี้เราก็ต้องบอกกันก่อนนะ โอเคฝากเข้ากลุ่มก่อนทุกคนนะคะฝากเข้ากลุ่มก่อน ส่วนก่อนเดี๋ยวก่อนที่เราจะมาเปิดเลขรัฐบาลไทยขออนุญาตบอกบุญก่อนนะคะสำหรับการจัดสร้างองค์พญานาคราช9เศียรที่พิษณุโลกนะคะแล้วก็ส่วนด้านล่างเนี่ยทำเป็นการขุดเจาะสระเพื่อที่จะสร้างในส่วนของที่พักในการปฏิบัติธรรมนะคะตรงนั้นคือมีความเชื่อว่ามีองค์พญานาคราชอยู่ตอนนี้ช่างในการ เริ่มในการสร้างฐานเป็นที่เรียบร้อยแล้วในวันนี้นะคะในวันนี้ก็ลงเสาลงอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะใครที่อยู่ในกลุ่มหรือไลน์แอดก็จะทราบดีนะคะเพราะว่าส่งข้อมูลต่างๆให้เรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่อยากจะได้แบบว่าธูปไปจุดเองนะคะทุกคนค่ะ ธูปไปจุดเองคนละ199นะคะอันนี้คือเป็นการบอกบุญกันแล้วก็199เนี้ยจะทำการจัดสร้างองค์พญานาคราชใครที่อยากจะร่วมนะคะพิมพ์99ไว้เลยนะคะพิมพ์99ไว้เดี๋ยวจะจัดส่งธูปไปให้จุดกันสำหรับปีมังกรปีงูใหญ่ปีมะโรงเราลองพึ่งพาในส่วนของบารมีขององค์พญานาคราชดูนะคะแล้วก็เผื่อใครที่อยากจะเอาไปจุดแล้วพึ่งพาดวงของตัวเองดูว่าโอ๊ย ฉันมีดวงหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยนะคะเผื่อสามตัวตรงมันอาจจะตรงกับ ธูปที่คุณเอาไปจุดเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอเคก็คอมเมนต์99ไว้นะคะอ่ะ เข้าเรื่องกันเลยนะคะตื่นเต้นเวอร์ <laughs> ตื่นเต้นเวอร์นะคะ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1นะคะขออนุญาตอ่านแถลงการณ์นะทุกคนค่ะ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์นะคะเห็นไหมเหงื่อแตกเลย เหงื่อแตกเลยนะคะ รัฐบาลไทยนะคะในกระดานนี้จะเป็นกระดานสูตรทั้งหมดเลยกระดานสูตรทั้งหมดนะคะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2567 เลขที่ชอบนะคะตัววิ่งหรือตัวรูด ตัวเด่นประจำงวดก็คือเลข8อะไรเสียงเลข8แล้วมันแหบจังเลยนะ คะ เลข8แล้วเสียงมันแหบเลย อาจารย์ไอติมฟันที่เลข8ทุกคนค่ะคอมเมนต์ว่า8รวยมาใครได้ยินบ้าง นะคะ8รวย นะคะคอมเมนต์ว่า8มาก่อนนะคะโอ้ทุกคนเห็นแล้วนะฮะเห็นแล้วตื่นเต้นเหมือนกันนะอุตส่าห์มาลุ้นในไลฟ์นะด้วยนะฮะโอเค8แรกนะคะ8แรกที่ถอดสูตรออกมาได้เลย คือ เดี๋ยวจะให้แคปหน้าจอกัน 2,600 คนดูขอคนละ1แชร์ก่อน แชร์ให้ก่อนค่ะทุกคนค่ะ ขอคนละ1แชร์ก่อนเชื่อว่า 2,700 คนดูจะมี ยอดแชร์อยู่ที่ 2,700 แชร์ ดีนะ อาพิมพ์99ไว้เลยนะคะสำหรับใครอยากได้ธูปนะธูปจะใหญ่นิดนึงนะคะทุกคนค่ะใช้เวลาในการจุดประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ธูปจากบ้านไอยเรศนะคะเป็นธูปหอมกลิ่นมะลินะคะเป็นธูปรูปทรงขององค์พญานาคราช นะคะ 8แรกนะคะ8รวยทุกคนค่ะพิมพ์ว่า8รวยก่อนเลย8รวยไว้ก่อนเลย ดันคอมเมนต์ว่า8รวยมาให้ก่อนเลยนะคะ8แรกคือ8รวย8รวยนะคะทุกคนค่ะ 2,900 คนดูขอคนละ1แชร์ก่อน ยังคงมั่นใจ 100% เหมือนเดิม เข้าสู่ปีงูใหญ่แล้ว นะคะ หลายๆเกจิทักนะคะหลายๆหมอดูทักนะคะ ว่าดวงของอาจารย์ไอติมนั้นจะนำพาให้ตัวเลขเข้า และยังคงมีความศรัทธาต่อองค์พญานาคราชนะคะว่าท่านจะไม่ให้หยุดแค่งวดเมื่อวาน3งวด5งวด8งวด9งวดก็ว่ากันไปนะคะบารมีของท่านกำลังเปิด นะคะ8แรกคือ87นะคะทุกคน8แรกคือ87แป๊บนึงเดี๋ยวเช็คยอดแชร์ก่อน ไม่แชร์ที่จะร้องไห้แล้วนะฮะ400แชร์ทุกคนขาขออีก600แชร์ได้ไหม ขออีก600แชร์ได้ไหมคะ ขออีก600แชร์ได้ไหมตื่นเต้นมากเลย จะปล่อยเลขให้เนี่ยเมื่อวานหวยออกวันนี้ปล่อยเลขให้เลย นะคะ8รวยนะคะ8แรกคือ87 8ที่2คือ88 8ที่3คือ89ทุกคนขาใครได้ยินพิมพ์มาค่ะ87 88 89รวย87 88 89และจะขออนุญาตจุดธูปนะคะ ในวันเดี๋ยวเลือกวันที่เป็นมงคลจริงๆนะคะเดี๋ยวจุดธูป นะคะต่อหน้าองค์พญานาคราชยืนยันว่าเลขเนี้ย มันใช่หรือยัง นะคะแต่เลขสูตรคือสูตรจริงๆคือมันมา2งวดติดแล้วนะฮะแต่ว่างวดนั้นต้องขอโทษจริงๆที่ไม่ได้เอามาเปิดเผยให้เพราะว่า เนี่ยเดี๋ยวให้ดูก่อน เลขสูตร จะหาว่าโมนะคะงวดที่มันออก89นะทุกคน คำนวณได้ตัวนี้ นะคะ89แล้วเลขของงวดที่แล้วคำนวณได้ตัวนี้ นี่ เห็นไหมเห็นไหม78 79 88 89นะคะส่วนเลขที่คำนวณได้ในวันนี้นะคะทุกคนค่ะเตรียมตัวแคปหน้าจอค่ะ เตรียมตัวแคปหน้าจอกันค่ะ 3,200 คนดูทุกคนฝากคลิกลิงก์ด้านล่างก่อน ฝากคลิกลิงก์ด้านล่างก่อนนะคะสำหรับใครอยากจะร่วมบุญในการสร้างองค์พญานาคราชนะคะคลิกลิงก์ด้านล่างไปเลยนะคะทุกคนค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะจัดส่งธูปให้ใครอยากจะได้ธูปไปจุดเองคอมเมนต์99ไว้นะคะไม่ได้บังคับใครนะคะแล้วก็ใครที่อยากจะร่วมนะคะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างกายหรือรูปธาตุขององค์พญานาคราชในปีงูใหญ่เป็นองค์แรกของปีที่อาจารย์ไอติมจัดสร้าง นะคะคอมเมนต์99ไว้เลยเดี๋ยวอาจารย์ไอติมจะทักหาเดี๋ยวให้น้องแอดมินทักหานะคะทุกคนแคปหน้าจอค่ะ ทุกคนแคปหน้าจอค่ะนะคะจะต้องบอกแบบอย่างรวดเร็วสักนิดนึงนะคะ8แรกของเรานะคะเหงื่อแตกเหงื่อตกมากเลยข้างนอกคือร้อนมากนะคะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์ปีพุทธศักราชแต่ละร้อนมากเลยนะคะร้อนแล้วมันแบบหน้าตาแบบโบโบเบ้มากนะคะ8แรก8แรกนะคะ87ค่ะ88ค่ะ89เดี๋ยวท้ายคลิปนะเดี๋ยวท้ายคลิปขออนุญาตฟันตัวฟันให้เลย จะได้ไปหาซื้อกันแบบว่าแคบๆย่อลงสักนิดนึง ไป ซื้อ lottery กัน แบบวัดดวงไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวที่วัดดวง ตัวที่วัดดวงนะคะทุกคนขา ขออนุญาตฟันให้นะคะตัวที่ชอบมากๆเลยนะคะในงวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์ นะคะ ปัญหาปวดอากาศร้อนจังอากาศร้อนจริงข้างนอกร้อนจริงๆนะคะ อากาศร้อนมากๆตัวที่อาจารย์ไอติมชอบมากๆเลย ขออนุญาตฟันที่87ค่ะ ตัวที่ชอบนะคะ87ค่ะ ตัวที่ชอบนะคะสำหรับงวดประจำวันที่1กุมภาพันธ์นะคะไปหาซื้อกันไว้เลยนะคะ87นะคะ ตัวที่ชอบมากๆเลยคือ87นะคะ ยังไงก็ยังคง8778นี่แหละนะคะ งวดวันที่1กุมภาพันธ์มี8แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ นะคะ มากกว่าล้านเปอร์เซ็นต์ นะคะมากกว่าล้านเปอร์เซ็นต์ นะคะให้แค่3คู่นะคะ87 88และ89ส่วนตัวชอบนี้ แต่บางคนส่วนตัวอาจจะชอบตัวนี้ แม่ของอาจารย์ไอติมชอบตัวนี้89บางคนอาจจะแบบว่าอุ๊ยมันจะมาเบิ้ลหรอ ก็ไม่แน่นะคะเพราะว่าสูตรมันคำนวณได้88นะคะเพราะสูตรมันคำนวณได้88นะคะ87 88และ89 87 88และ89ค่ะทุกคนค่ะอ่ะคอมเมนต์99มา คอมเมนต์99มานะคะนี่คือองค์พญานาคราชเดี๋ยวจะให้ดูนะคะนี่ อันนี้จะเป็นแบบช่างนะคะ เขากำลังเริ่มลุยหน้างานไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครอยากได้ธูปนะ199นะคะเดี๋ยวสำหรับปลายทางกันนะทุกคนค่ะไม่ต้องโอนนะไม่ต้องโอนนะคะเดี๋ยวจะส่งธูปไปให้จุดกัน พร้อมคาถาในการเปิดโชคเปิดทรัพย์องค์พญานาคราชบูชาองค์พญานาคราชยังไงให้ปังบูชาองค์พญานาคราช